อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้ชวนคุณผู้ชมทำเครป แต่ไม่ใช่เครปธรรมดาค่ะ เราจะใส่ไอเดียเข้าไปให้กลายเป็นเครปถุงสุดเก๋ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีทำ ใส่แป้งเค้กดราริบบิ้นลงในภาชนะตามด้วยแป้งข้าวโพด และน้ำตาลทราย คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเติมนมข้นจืด ไข่ไก่ วานิลาชนิดน้ำ และสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิ้ล คนให้เข้ากัน เติมเนยสดชนิดเค็มละลาย คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วนำมากรองผ่านกระชอน นำเข้าแช่เย็น พักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง มาอุ่นกระทะเครปกันค่ะ พอเริ่มร้อนทาน้ำมันพืชบางๆ ตักแป้งเครปกรอกเป็นแผ่นบางให้ทั่วกระทะ รอจนสุกนำขึ้น พักไว้ วางแผ่นเครปบนภาชนะ กดด้วยพิมพ์วงแหวน ตามขนาดที่ต้องการ บีบวิปปิ้งครีมกลางแผ่น วางแคนตาลูป บีบวิปปิ้งครีมให้มิด จับแผ่นแป้งขึ้นมัดด้วยใบเตย จัดใส่ภาชนะ ตกแต่งด้วยแคนตาลูปและดอกไม้กินได้ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เครปถุงแคนตาลูป แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัว ก็ทำเครปแสนเก๋อร่อยๆได้แล้วนะคะ